สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะจะมาแบ่งปันในเรื่อง ห้า นิสัยนะคะที่จะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นค่ะ วันนี้อยู่ใน section นะคะของการที่จะทำให้เราเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสุขยิ่งขึ้น ถ้ายังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวมากันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ห้า นิสัยของการที่ทำให้เราอารมณ์ดีนะคะหนึ่งคือการที่คุณนะคะทำอะไรให้ช้าขึ้นนะคะ คือวันนี้ทำไมนะคะเราถึงจะอารมณ์ดี เพราะว่าบางครั้งการที่เราทำอะไรที่มันเร็วเกินไป เกินมาตรฐานของผู้คน เกินมาตรฐานของคนอื่นนะคะ เช่นการที่คุณเดินเร็วเกินไป กินเร็วเกินไป คุณจะไม่ได้ลิ้มรสนะคะกับความสุขกับรสชาติของอาหารนั้นอย่างแท้จริง คือคุณจะกินกินกินเร็วๆ แล้วมันก็เสร็จแล้วก็อิ่มไป คุณอาจจะได้การมีชีวิตอยู่ แต่คุณจะไม่ได้ลิ้มรสของความสุขนะคะ ในเรื่องของความอร่อยของรสชาตินะคะ หรือว่าจะเป็นการเดิน ถ้าคุณเดินช้าๆนะคะ ไม่ใช่ช้าจนเกินไปนะคะ คือเดินให้พอดีพอดีละค่ะ คุณก็จะได้สำรวจตัวตาสิ่งรอบข้างนะคะ สองข้างทางมากขึ้น เอ๊ะ ดอกไม้มันกำลังเบ่งบานนะ ดูสวยดี ต้นไม้ต้นนั้นมัน โตขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนี้ให้ร่มเงา ทุกอย่างมันจะดูแบบเหมือนคุณได้เสพความสุขระหว่างทางที่คุณเดินไป ไม่ใช่คุณจะเดินจำเอาจำเอาเดินเร็วๆๆๆไปอย่างเดียว โดยที่คุณไม่เคยมองอะไรสองข้างทางที่คุณเดินเลยค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งการอยู่ที่ทำงาน ในอาคารอะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าคุณค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มันจะทำให้การ action ของเราคือสมองหรือร่างกายของเรามันสบายๆ มันผ่อนคลาย มันก็จะทำให้คุณคิดอันนั้นคิดอันนี้ไปได้เพลินๆ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา เพราะการที่เรา action แบบไหนคะ คือร่างกายมันมีปฏิกิริยาแบบไหน มันจะส่งผลถึงอารมณ์ด้วยค่ะ เหมือนคุณทำอะไรเร็วๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อารมณ์คุณมันก็จะดูแบบเร่งรีบ เร่งร้อนเร็วๆ มันจะดูเป็นแบบแบบเหมือนเร่งรีบเกินไป มันก็จะทำให้ความรู้สึกเรามันจะดู เร่งรีบ มันจะดูวุ่นวายว่างั้นเถอะ แต่ถ้าคุณนะคะทำอะไรให้มันช้าๆขึ้น มันจะผ่อนคลายสบายๆ พอร่างกายเราช้าขึ้น ภายในของเรานะคะ จิตใจมันก็จะเริ่มคลามดาวขึ้น มันจะสงบขึ้น มันจะรู้สึกว่า อ๋อ เหตุการณ์นี้มันสบายๆนะ มันไม่ได้เร่งรีบนะ มันก็จะทำให้คุณนะคะ ปฏิกิริยาหรือการหลั่งสารเคมีในร่างกายอะไรต่างๆของเรานะคะ มันจะทำให้เราหลั่งสารความสุข ความชิล ความสบาย ทำไมเวลาที่เราไปพักผ่อน เราไปทะเลเราปล่อยตัวเองนะคะ นอนอยู่ที่เปลแล้วมองไปทะเล ปล่อยทุกอย่างนะคะ ให้มันเป็นไปแล้วเราไม่ได้หยิบมือถือขึ้นมา เราปล่อยอารมณ์ทอดอารมณ์ไป ทำไมเรารู้สึกสบายใจ เรารู้สึกผ่อนคลาย เรารู้สึกว่ามัน เย็นมันสงบนั่นแหละค่ะเหมือนกันแต่ในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นมากนักคุณก็ใช้เวลาไอ้การที่คุณจะทำอะไรในชีวิตนี่แหละค่ะให้มันช้าขึ้นนะคะแล้วเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปข้อสองค่ะข้อสองนะคะให้คุณนะคะฝึกนะคะลมหายใจ จริงๆแล้วไอ้ลมหายใจเนี่ยมันช่วยในเรื่องที่คุณจะมีความสุขได้ ทำให้เราปรับร่างกายได้ดีขึ้นนะคะจริงๆแล้วมันสำคัญมากแล้วดิฉันก็ลองนำไปใช้แล้วมันได้ผลจริงๆนะคะสมมุติว่าคุณนะคะ รู้สึกว่าตัวเองกำลังโกรธ ตัวเองกำลังโกรธนะคะให้คุณหายใจเข้าลึกๆก่อนอื่นเลยเอาลมหายใจมาก่อนเลยหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก สามสี่ ครั้งค่ะ คุณลองสังเกตดูเลยว่าร่างกายคุณมันจะผ่อนคลายขึ้นมันจะเย็นขึ้นมันจะสงบขึ้นไอ้ลมหายใจเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะคะหรือคุณเคยไหมคะสมมุติคุณนะคะจะขึ้นเวทีปราศัยหรือต้องขึ้นเวที present พูดอะไรต่อหน้าคนเยอะๆคุณต้องไป present งานต่อหน้าเจ้านายคุณต้องไป present อะไรต่อหน้าลูกค้าหรืออะไรแบบนี้ที่คุณรู้สึกตื่นเต้น กับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเขาอาจจะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่กว่าคุณเป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรก็ตามแต่คุณต้องไปพูดให้เขาฟังซึ่งคนรู้สึกเกรง คุณก็แค่นะคะลมหายใจ ดิฉันเคยแล้วก็ทำแบบนี้แล้วได้ผลนะคะคือสมมุติก่อนที่เราจะขึ้นให้เรานะคะนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองอย่าไปวุ่นวายอะไรกับกับเรื่องของคนอื่นเรื่องของใครวางไว้ก่อนแล้วคุณก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆกำหนดลมหายใจเหมือนที่ดิฉันพูดนี่แหละค่ะ มันจะรู้สึกมีสมาธิมากขึ้นมันจะผ่อนคลายมากขึ้นมันจะรู้สึกรีแลกซ์มากขึ้น แล้วคุณก็จะเริ่มปรับตัวเองสภาพตัวเองร่างกายแล้วมันก็จะคลามดาวลงแล้วมันก็จะทำให้เรานะคะ มีสติมีสมาธินิ่งแล้วก็จะทำให้เรากล้าที่จะขึ้นไปครับใช้ลมหายใจด้วยแล้วแล้วคุณก็ self-talk กับตัวเองพูดกับตัวเองด้วยว่าอุ้ยมันสบายมาก chill มาก ไม่มีอะไรน่ากลัว chill มากแค่นี้เองเธอทำได้อยู่แล้ว เธอทำได้ดีด้วยคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ครับแล้วคุณก็ทำมันลมหายใจนะคะมันกำหนดได้เวลาที่คุณตื่นเต้นเวลาที่คุณโกรธโมโหเวลาที่คุณรู้สึกอึดอัดไม่รู้จะทำยังไงนะคะดึงตัวเองนะคะนั่งนิ่งๆแล้วกำหนดลมหายใจของตัวเองค่ะช่วยได้จริงๆค่ะอันนี้คือข้อสองนะคะต่อไปข้อสามนะคะก็คือการยิ้มง่ายๆค่ะคือการที่คุณนะคะเวลาที่คุณทำอะไรก็ตามแต่แล้วคุณรู้สึก ยิ้มยิ้มนะคะไม่รู้อะไรเห็นหน้าใครก็ยิ้มไว้ก่อน <laughs> คือยิ้มไว้ก่อนยิ้ม ทุกๆสถานการณ์ยิ้มสู้นะคะ ยิ้มไว้ก่อน มันจะทำให้คือเวลาที่คุณยิ้มคุณรู้ไหมคะว่าร่างกายหรือเซลล์ของกล้ามเนื้อนี่มันจะผ่อนคลาย เพราะปฏิกิริยาของการยิ้มมันคือการที่เป็นเชิงบวก พอคุณนะคะทำปฏิกิริยานี้ร่างกายมันก็เลยปรับเปลี่ยน มันก็เลยเชื่อว่าเอาแสดงว่าเหตุการณ์นั้นมันอยู่ในสถานการณ์ที่คุณยิ้มได้ แสดงว่าปฏิกิริยาร่างกายเป็นแบบนั้น แต่ถ้าร่างกายมันอยู่ในอาการเกร็งนี่นั่นนะคะ มันจะรู้สึกว่ามันกำลังอึดอัด มันกำลัง เครียด กำลังอะไรแบบนี้นึกออกไหมคะ ปฏิกิริยาของร่างกายมันจะส่งผลต่อ ภายในของคุณทั้งหมด มันจะปรับเปลี่ยนนะคะ การหลั่งสารเคมี การเกร็งของกล้ามเนื้ออะไรมันมีผลหมดค่ะ แค่คุณผ่อนคลายนะคะ คุณยิ้ม เห็นไหมคะ คุณลองดูค่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น ผ่อนคลายขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ นี่ข้อสาม ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่คือการที่คุณนะคะ ให้ดึงดูดพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คืออยู่ใน ทุกๆครั้งที่ดิฉันพูด ดิฉันแนะนำก็จะมีเรื่องนี้อยู่ตลอดนะคะ ถ้าอะไรที่ทำให้คุณเสียพลังงานไป คุณรู้สึกเสียพลังงานกับเรื่องนั้นๆเยอะๆ พลังงานลบนะคะ ให้คุณนะคะ หยุดที่จะทำเรื่องนั้นแค่นี้แหละค่ะ ทริคง่ายๆ คือแค่นี้เองค่ะ คือไปฟังข่าวอะไรลบๆเยอะๆ ไปฟังใครที่ลบๆอยู่ด้วยแล้วเยอะๆ ก็คือเดินหนีหรือหรือปิดข่าวนะ ไม่ต้องฟัง ไม่ต้องเสพ ไม่ต้องอะไร ง่ายมากคืออย่าทำให้ตัวเองนะคะ ถูกดึงดูดพลังงานลบนะคะ อย่าให้มันเข้ามาในตัวเอง อันนี้เนี่ยค่ะดิฉันพูดในหลายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปย้อนดูได้ในหลายคลิป ต่อไปนะคะ ข้อห้าค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ให้คุณนะคะ ร้องเพลงค่ะ <laughs> ให้คุณร้องเพลงเขาอาจจะคิดว่า คุณเป็นบ้าหรือเปล่านี่นั่นไม่ต้องสนใจนะคะ ไปร้องอยู่เงียบๆก็ได้ เขาบอกว่าในหนึ่งวันนะคะ ให้คุณร้องเพลงอะไรก็ได้ ร้องผิดร้องถูกอะไรไม่เป็นไร คือไม่ได้ร้องให้ใครฟังนึกออกไหมคะ ร้องให้ตัวเองฟังค่ะ ร้องเพลงอะไรก็ได้หนึ่งเพลงค่ะ ในหนึ่งวันนะคะ อันนี้คือทริคง่ายๆ คุณสังเกตไหมเวลาที่คุณอาบน้ำนะคะ คุณร้องเพลงร้องเพลงอะไรไปก็ตาม มันจะทำให้คุณมีความสุขผ่อนคลายนะคะ เพราะการร้องเพลงมันเหมือนการได้รีแลกซ์ การได้ร้องเพลงผ่อนคลายอะไรแบบนี้ มันจะทำให้เราสุนทรียภาพนะคะ หรือคุณขับรถไป คุณสังเกตไหมขับรถไปบางทีคุณก็ร้องเพลง เปิด เปิดเพลงแล้วคุณก็ร้องตามร้องเพลง มันจะทำให้คุณผ่อนคลายครับ หรือคุณนะคะ กำลังทำงานเครียดๆอยู่นะคะ บางครั้งคุณก็ร้องเพลงอะไรขึ้นมา มันก็ทำให้บรรยากาศมันผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในหนึ่งวันนะคะ หาเวลาร้องเพลงกับตัวเอง เพลงอะไรก็ได้ร้องผิดร้องถูกเพราะไม่เพราะไม่ต้องสนค่ะ เพราะร้องให้ตัวเองฟัง ร้องแหกปากไปเลย จะร้องผิดร้องถูกบ้างอะไรก็ร้องตะโกนแหกปากไปเลยค่ะ มันจะทำให้คุณปลดปล่อยและทำให้คุณมีพลังค่ะ และนี่คือห้าข้อที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น นำไปทำกันดูนะคะ แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น และถ้าสนใจนะคะที่จะเรียนคอร์สนะคะ ก็ทักกันเข้ามานะคะที่ ไลน์ แอดนะคะที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ทักกันเข้ามาได้ถ้าสนใจอยากเรียนคอร์สอะไรกับดิฉัน รับรองว่าชีวิตคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ